เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการแถลงการของทรออกแถลงการกับสื่อกัมพูชา fake news ได้สร้างความสนใจและความตื่นเต้นให้กับผู้คนมากมายทรออกแถลงการได้กล่าวหาเจ้าหน้าที่ไทยว่าล่วงละเมิดผู้ต้องหาที่หลบหนีเข้าเมืองแต่เหตุการณ์จริงแล้วเป็นอย่างไรมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่สามารถเป็นการเผยแพร่ความจริงได้ ความเป็นจริงที่ถูกเผยแพร่ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวได้รายงานข่าวว่าทางสำนักงานโฆษกกองทัพเรือได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการกล่าวหาของสื่อกัมพูชา fake news ซึ่งกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ไทยทำร้ายและล่วงละเมิดผู้ต้องหาที่หลบหนีเข้าเมืองกองทัพเรือได้ตอบโต้และชี้แจงว่าเป็นข้อมูลเท็จจริงและไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น กองทัพเรือได้ตรวจสอบกรณีที่สื่อสนขกสันติภาพของกัมพูชาได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทำร้ายร่างกายและล่วงละเมิดแรงงานชาวกัมพูชาที่หลบหนีเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติที่อำเภอโป้งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีแต่กองทัพเรือได้ตรวจสอบแล้วและยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือได้ปฏิบัติตามกฎหมายไทยและมาตรฐานสิทธิมนุษยชนสากลการจับกุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหลายส่วนและปฏิบัติการร่วมกันเป็นชุด ทั้งนี้ยืนยันว่ากำลังพลทุกนายของฝ่ายไทยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพโปร่งใสและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้หลบหนีเข้าเมือง กองทัพเรือได้ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐและขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข่าวลวงที่อาจสร้างความเข้าใจผิดและสร้างความเสียหายโดยไม่จำเป็น แต่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดแตกต่าง มีบางคนเชื่อว่าการแถลงการของทรออกแถลงการอาจเป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยและมีความเป็นไปได้ว่าการชี้แจงของกองทัพเรืออาจไม่เพียงพอเพื่อให้เห็นถึงความจริงความเป็นจริงอาจมีอยู่แต่การเผยแพร่ข่าวลวงอาจสร้างความเสียหายแก่ผู้หลบหนีเข้าเมืองและสร้างความเข้าใจผิดในสังคม คุณคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ความเป็นจริงอาจมีอยู่แต่การเผยแพร่ข่าวลวงสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างไร มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้